สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง 4 สมุนไพรแก้อาการมึนหัวเวียนหัวค่ะ ซึ่งเป็นอาการที่พบได้จากหลายๆสาเหตุนะคะ บางคนมีอาการหนักเหมือนขุนเขา บางคนมีอาการเบาเหมือนขนนกเลยนะคะ พบได้ในคนทุกเพศทุกวัยค่ะ สาเหตุนะคะอาจจะเกิดจากการไหลเวียนเลือดที่มีปัญหานะคะ เช่นความดันต่ำหรือความดันสูง อย่างความดันต่ำเนี่ยก็อาจจะทำให้การไหลเวียนเลือดไปที่สมองเนี่ยทำได้ไม่ดีนะคะ อาจจะเกิดจากน้ำตาลต่ำน้ำตาลสูงนะคะ เกิดจากไมเกรนนะคะ เกิดจาก อากาศร้อนนะคะ เกิดจากการขาดน้ำอย่างในช่วงฤดูร้อนอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆคนมีอาการเสียเหงื่อเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำนะคะ การดื่มน้ำที่ไม่เพียงพอนะคะทำให้เกิดอาการมึนหัวเวียนหัวได้ค่ะ หรือบางคนเกิดจากการเดินทางนะคะ เกิดจากยาบางอย่างนะคะ เกิดจากความผิดปกติของหูชั้นในหรือประสาทหูนะคะ อันนี้ก็เจอได้บ่อย มักจะมีอาการบ้านหมุนนะคะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ อาการมึนหัวเวียนหัวเนี่ยมักจะเกิดกับคนที่เครียดนอนหลับได้ไม่ดีนะคะ หลับไม่สนิทนะคะ หรือว่าทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยอาการมึนหัวเวียนหัวเนี่ยเกิดจากลมค่ะ ลมที่มัน ติดขัดไม่ smooth นะคะ อาจจะเป็นลมที่เกิดภายในช่องท้องนะคะ แล้วก็ลอยขึ้นไปบริเวณด้านบนภายในศีรษะนะคะทำให้เกิดมึนงงนะคะ วิงเวียนนะคะ ซึ่งสำหรับสมุนไพรที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ตัวแรกก็คือขิงค่ะ ขิงเนี่ยนะคะมีงานวิจัยนะคะ พบว่าการใช้ขิงในขนาด 1 กรัมนะคะ สามารถทำให้อาการบ้านหมุนดีขึ้นภายใน 1 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอกนะคะ โดยขิงเนี่ยนะคะยังสามารถใช้ป้องกันหรือว่าบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว จากการเมารถเมาเรือ จากยาเคมีบำบัดนะคะ หรือจากการผ่าตัดได้ โดยแนะนำให้รับประทานครั้งละ 1-2 กรัมนะคะ เมื่อมีอาการหรือก่อนออกเดินทาง 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ง่วงนอนเหมือนกับยาแก้เวียนทั่วไปด้วยค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้ในรูปแบบของ เครื่องดื่มน้ำขิงก็ได้ค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือบัวบกค่ะ บัวบกเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการเพิ่มการไหลเวียนเลือดในหลอดเลือดเล็กๆนะคะ ทำให้การไหลเวียนเลือดไปที่สมองดีหรือประสาทหูดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีผลลดความข้นหนืดของเลือด ซึ่งจะออกฤทธิ์คล้ายๆกับใบแปะก๊วยนะคะ ซึ่งเขาก็นิยมใช้แก้วิงเวียนกันค่ะ โดยแนะนำให้รับประทานครั้งละ 1-2 แคปซูลนะคะ วันละ 2-3 ครั้งนะคะ หรือใครจะกินเป็นใบบัวบกสดก็ได้นะคะ วันละ 5-7 ใบค่ะ ตัวที่3นะคะก็คือดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันเนี่ยในทางอายุรเวทเนี่ยใช้แก้เวียนหัวบ้านหมุน ใช้บำรุงสมองนะคะ แล้วก็ใช้คลายเครียดคลายกังวลได้ด้วยค่ะ โดยแนะนำให้รับประทานสดนะคะ วันละ 5-7 ดอก จะมีสารแอนโทไซยานินเนี่ยสูงกว่าเอาไปผ่านความร้อน แต่ถ้าใครนิยมจะกินเป็นเครื่องดื่ม ก็อาจจะแช่ในน้ำอุ่นๆ ทิ้งไว้แค่ 3-5 นาทีแล้วก็กินค่ะ โดยสามารถรับประทานได้วันละ 1-3 แก้วเลยนะคะ หรือตกวันละ 5-10 ดอกได้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือยาหอมนะคะ ยาหอมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าใช้แก้ลมวิงเวียนนะคะสำหรับยาหอมที่เราจะมาแนะนำในวันนี้จะมีอยู่ด้วยกัน2สูตร ก็คือยาหอมนวโกฏกับยาหอมเทพจิตค่ะ โดยยาหอมนวโกฏนะคะ จะใช้แก้ลมจุกเสียดนะคะ ที่อยู่ในท้องนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการมึนงงวิงเวียนจากลมที่ตีขึ้นมาในช่องท้องได้ค่ะ ส่วนยาหอมเทพจิตนะคะ ก็จะใช้แก้อาการเวียนหัวหน้ามืดตาลายใจวิววิวเหมือนจะเป็นลมนะคะ ก็สามารถใช้ครั้งละครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ ชงกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็จิบดื่มนะคะ เมื่อมีอาการนะคะ ทุก 3-4 ชั่วโมงนะคะ ไม่เกินวันละ 3 ครั้งค่ะ ข้อควรระวังก็ต้องระวังการใช้ในคนที่แพ้ละอองเกสรดอกไม้ค่ะ สำหรับคำแนะนำในการปฏิบัติตัวเมื่อมีอาการเวียนหัวนะคะ ก็คือ 1 นอนพักเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลการนอนหลับของเราให้ดีด้วยในระยะยาวเพื่อไม่ให้อาการเวียนหัวกลับมาเป็นบ่อยๆค่ะ 2 จัดการความเครียดให้ดีนะคะ 3 น้ำนะคะ ต้องดื่มให้เพียงพอนอนกับน้ำนะคะ 4 นะคะ หลีกเลี่ยงนะคะ การกินอาหารที่ทำให้เกิดลมนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทยก็คือของหวาน ยกเว้นว่าการเวียนหัวเกิดจากน้ำตาลตกเนาะ แต่ถ้าไม่ได้เกิดจากน้ำตาลตกเนี่ย ก็เลี่ยงของหวาน ของเค็ม เกลือนะคะ สิ่งกระตุ้นอย่างเช่นกาแฟ นะคะ แอลกอฮอล์ เหล้าเบียร์นะคะ น้ำอัดลมนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็ เคลื่อนไหวช้าๆนะคะ เพื่อระวังการหกล้มค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ 4 สมุนไพรใช้แก้มึนหัวเวียนหัวนะคะ ที่ท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้ค่ะ ท่านไหนนะคะที่อยากสนใจสาระน่ารู้สมุนไพรดีๆแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามได้ที่เพจสมุนไพรอภัยภูเบศรหรืออภัยภูเบศร YouTube Channel ค่ะ หรือใครนะคะอยากให้ทางอภัยภูเบศรนะคะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่จะใช้สมุนไพรอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ